มเดลใช่ครับจะอัปเดตทุกทุกทุกทีดูข้อมูลหลักๆได้ดีครับทางการตอนนี้ครับส่วนที่มีที่ฝนกับฝนที่ตกในประเทศไทยรวมถึงฝนตกเยนใต้จับล่องความกดอากาศต่ำความกดอากาศต่ำปกติทุกปีบางครั้งก็จะมีเรื่องพายุที่ตื่นติงหาแต่ภาพรวมยังต่ำกว่าค่าปกติอยู่นะครับช่วงภาพที่ในช่วงต้นปีแรงมากครับ แต่ทั้งแต่ทั้งปีตอนนั้นที่ละลอกน้ำเมื่อเดือนที่แล้วน่าจะตกมากประมาณสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่เป็นส่วนของข้อมูลเรื่องน้ําที่เกี่ยวกับการหารระดับใหญ่ราดกลางของกรมชลนะครับขณะนี้มีน้ำอยู่ประมาณห้าเปอร์เซ็นต์เรื่องนี้เป็นส่วนการพยากรณ์ล่วงหน้าซึ่งการเรียกถ่ายเกี่ยวกีบในใกล้เคียงกันนะครับเป็นข้อตัดไปจ ่มีมีมันีเ่รกที่มียเทียบกับปีที่แล้ว79ีที่แล้วไปได้ผลช่วงกันยาตุราเยอะไปในน้ำสาขามีที่ยังมีผลกระทบนะครับภาพรวมที่อยากติดตามครัแล้วก็ใช้ข้อมูลภาคการฝนตามวันจะประเมินน้ำท่าที่จะหลลงน่าจะมี ขอร่การประหารสถานนที่กลืวเ่การประชุมเป็นพิสดีไวปัญหาเรื่องน้ำเนี่ยเราประสบทุกปีไดยเป็นปัญหาเรื่องน้ำทนแรงซึ่งส่งผลต่อความเสียหายจะารางไม่ได้ให้ให้กอทัปโซเวงามของมาทุกคุนนะครับ ผมได้มอบหมายให้กระทรวงและหงงน,ละน่วยงานรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องน้ำบบราณกรรการกมาประอเนื่องเพื่อจัดทำแผนและโครงการที่สามารถวิ่งและดำเนินการภายในกรอบไได้ในระยะเวลา3ปีนะครับ <S <S ซึ่งตลอดโจทยพื้น,านการโครงการสำคัญระยะยาวเพื่อให้น้ำถึงไร่นาน้นำสะอาดทุกหมู่บ้านแค่ไขนปัญหาภคยที่บัตรน,น้ำได้ย่างมีประสิทธิภาพผมขอเน้นการเสริมประสิทธิภาพของโครงการที่มีอยู่เดิมให้สามารถใช้ออประโยชน์ได้สูงสุดนนก่อนจะพิจารณปราป่อสร้าง โครงกายการบริหารการน้ำแม่โการกระจายน้ำเพื่อเพิ่มพื่อให้การใช้งบประมาณที่ดินเป็นไปได้อย่างเหมาะสมแะทำใหในช่วงเดืนกนี้ผมขอมอบหมายให้กรมชนและที่สั่งนำเสนอพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมซ้ำซากพร้อมท่านนวยกทางในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นมาเช่นซึ่งขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเสนอได้เลยต่อไปครับขอบคุณท่านนายกค่ะเดาอนสามดีนครับการส่นักงานจะได้ร่วมกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำงานต้าหมายหล่ะด้วยกันนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือการในส่วนของตัวสามทิศหน้าที่ในการดำเนินการก็จะมีก็ไปที่แต่ละพื้นที่คนนะครับแล้วก็มีบอกกับเรื่องการซึ่งในส่วนพที่เอกนะครับแก้ไขปัญหาเสนเรื่องการปรับปรุงเพิ่มเติมโครงการของโครงการต่างๆนะครับขออนุญาตให้ถามท้านผู้บริหารปัญหาเรื่องน้ำเป็นปัญหาเร่งด่วนของประเทศไทยที่ต้องเร่งแก้ไขให้ดียิ่งขึ้น ภายในรัฐบาลนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้ําท่วมน้ําแรงคุณภาพของน้าน้ําดื่มน้ําใช้น้ําบริโภคผมได้มอบหมายให้หน่วยงานของรัฐเรื่องน้ําเร่งทํางานร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อจะทําแผนง,งานด้านน้ําระยะ3ปีนะครับเน้นนะครับระยะ3าปีและแผนง,งานสําคัญระยะยาวเพื่อให้น้ําถึงไร่นาน้ําสะอาดทุกหมู่บ้านแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านน้าอย่างยั่งยืน ซึ่งผมเน้นย้ำในการปรับปรุงโครงการที่มีเดิมอยู่แล้วให้สามารถใช้ประโยชน์ได้สูงสุดตลอดจนการก่อสร้างโครงข่ายการบรหิหารจัดการน้ำเพิ่มเติมโดยพิจารณาถึงความเร่งด่วนและความเหมาะสมในการใช้จ่ายงบประมาณให้เป็นสำคัญโดยที่ประชุมหารือการบรหิหารจัดการน้ำได้พิจารณาและเห็นชอบแผนงาน3ปีด้านทรัพยากรน,น้ำและโครงการสำคัญเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำกินน้ำใช้ปัญหาภายแรงน้ำท่วมตลอดจนภัยพิบัติอื่นๆซึ่งจะก่อให้เกิดกับประชาชน หลายล้านครัวเรือนประกอบด้วยแผนงาน5ด้านดังนี้การเพิ่มน้ําอุปโภคบริโภคการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพแหล่งน้ําเดิมและพัฒนาระบบกระจายน้ําการพัฒนาพื้นที่เกษตรน้ําฝนการพัฒนาพื้นที่น้ําท่วมและป้องกันพื้นที่ชุมชนการพัฒนาพื้นที่ต้นน้ําและการจัดหาน้ําเพื่อให้เหมาะสมกับ อุตสาหกรรมใหม่ๆที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยผมและรัฐบาลมีนโยบายสําคัญในการแก้ปัญหาเรื่องน้ําให้กับพี่น้องประชาชนโดยผมสั่งการให้สทชเร่งทําแผนง,งานด้านน้าและเสนอต่อคณะรัฐมนตรีภายในสิ้นเดือนสิงหาคมนี้และผมให้มอบหมายให้หน่วยงานด้านบริหารจัดก,การน้ําโดยไม่ก่อให้เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชนเน้นการสื่อสารและแจ้งเตือนล่วงหน้าอย่างมีประสิทธิภาพโดยให้จิซด a าประเมินภาพถ่ายพื้นที่น้ําท่วมซ้ำซาก ท่วมแล้วทุ่มอีกกับกรมชนประชาชนกับกรมชนประธานและมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเษกษตรกระทรวงรัศกรและสทนชร่วมกับร่วมกันเฝ้าติดตามระวังสถานก,การณ์บริหารจัดการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ตลอดจนแจ้งเตือนประชาชนเพื่อให้เกิดผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนน้อยสุดขอบคุณครับค่ะขณะนี้นะคะก็เสร็จสิ้นนะคะการแถลงการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะบครับ